I hope you're happy.
So cute and so sweet นะคะน่ารักแล้วก็หวานกันมากเลยนะคะสำหรับแน็กชาลีและก็น้องเก๋ไก่สไลเดอร์นะคะคุณหนุนก็เลยอยากจะเอาเพลงนี้มาแปลกันค่ะ เพลงชื่อว่า Happier Happier แปลว่าอะไรทราบไหมคะคำว่า happy แปลว่ามีความสุข พอ happier แปลว่ามีความสุขมากกว่าเดิมค่ะ แต่เพลงนี้มันแอบเศร้าๆนะ เดี๋ยวไปดูความหมายกันค่ะ ท่อนฮุกเขาร้องว่า I hope you are happy ฉันหวังว่าเธอเนี่ยจะมีความสุข but not like how you were with me ท่อนนี้ก็บอกว่ามีความสุขยังไงก็ได้ แต่ไม่ให้มีความสุขเหมือนตอนที่อยู่กับฉันคำว่า like ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าชอบนะคะ แปลว่าเหมือน Selfish I know but I can't let you go คำว่า selfish แปลว่าไม่ได้ขายปลานะนักเรียน selfish จะแปลว่าเห็นแก่ตัวนะคะ ฉันเห็นแก่ตัวแหละ ฉันรู้ที่ไม่อยากให้คุณมีความสุขเมื่ออยู่กับเขาคนใหม่ selfish นะบางคนได้ยินคำว่า selfish selfish ขายปลาหรือเปล่าไม่ใช่นะ selfish ออกเสียงด้วย selfish แปลว่าเห็นแก่ตัวนะคะ I can't let you go คำว่า let go เนี่ยมันแปลว่าปล่อยไปนะคะ ทีนี้บอกว่า I can't let you go ก็คือฉันปล่อยเธอไปไม่ได้ ความหมายก็คือทำใจไม่ได้อะที่จะให้เธอไปก็ยังรักเธออยู่ประมาณนี้ค่ะ Find someone great find no one better ตอนนี้มันมันแอบเศร้าจังเลยอะเออ ถ้างั้นน่ะ ก็หาคนที่ดีๆสำหรับนายก็แล้วกันสำหรับคุณก็แล้วกัน แต่อย่าให้ดีไปกว่าฉันน่ะ มาดูท่อนต่อไปกันนะคะ And do you tell her she's the most beautiful girl you've ever seen? และคุณได้บอกเธอไหมว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดที่คุณเคยเจอมา Do you tell her คุณได้บอกเธอไหม she's the most beautiful girl the most beautiful girl คือเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดเลย you have ever seen ที่คุณได้เจอมาในชีวิต And eternal love boot ตรงนี้ไม่ออกเสียงนะคะ you know you will never mean ท่อนนี้ของเพลงนี้จะเป็นการประชดประชันนิดนึงนะคะ eternal love ก็คือความรักชั่วนิรันดรนะฮะ eternal แปลว่านิจนิรันดร์ you know you will never mean นะคะคุณก็รู้ว่าคุณไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นไอ้ส่วนคำว่า boot อันนั้นมันเป็นการสบถนะคะครูขอไม่แปลนะ boot เนี่ยนะคะ Remember when I believe จำได้ไหมตอนที่ฉันก็เคยเชื่อนะ You meant it when you said it first to me ว่าคุณน่ะหมายความอย่างนั้นจริงๆ ตอนที่คุณบอกว่าคุณพูดประโยคนี้กับฉันคนแรก ว่าสวยที่สุดในโลกเป็นรักนิรันดรอะไรประมาณนี้ค่ะ And now I'm picking her apart ท่อนนี้ก็บอกว่า แล้วตอนนี้ฉันก็ ประมาณแบบจิกกัดจับผิดเธอตลอดเวลาเลย เธอคนใหม่ของคุณน่ะนะ Like cutting her down like cutting her down บริบทนี้ก็ประมาณว่า ก็หาแต่ข้อเสียนะ ไม่ได้เอาเธอมาตัดจริงๆอะนะคะ ก็เอาอะไรไม่ดีไม่ดีมาพูดอะไรอย่างเงี้ย Make you miss my wretched heart ก็คือว่าให้คุณได้คิดถึงคำว่า miss แปลว่าคิดถึงนะคะ my wretched heart wretched มันแปลว่าไม่ดีก็ได้ แปลว่าแย่ก็ได้นะคะ หรือว่าทุกข์ทรมานก็ได้ จะได้ทำให้คุณน่ะนึกถึงฉัน หัวใจของฉันที่เสียใจ หรือว่าหัวใจของฉันที่มันไม่ดีที่มันแย่ไปแล้วอย่างเงี้ย But she's beautiful แต่เธอสวยนะ and she looks kind แล้วเธอก็ดูเป็นคนใจดีด้วยอ่ะ She probably gives you butterflies butterfly แปลว่าผีเสื้อเกี่ยวอะไรกัน มันเป็นสำนวนค่ะ ถ้ามี butterfly ในท้องมันเหมือนอารมณ์เหมือนกับว่ามีผีเสื้อกระพือปีกอยู่ในท้องแล้วทำให้รู้สึกปั่นป่วน เวลาเราอยู่ใกล้คนที่เราชอบแล้วเรารู้สึกอึดอัดปั่นป่วนในใจในท้องอะค่ะนะนี่เป็นสำนวนฝรั่งนะคะ She probably probably แปลว่าน่าจะนะ gives you butterflies ก็คือทำให้คุณรู้สึกปั่นป่วนเพราะคุณรู้สึกดีกับเธอมากๆ เพลงก็น่ารักนะคะ แล้วก็แอบน่าสงสารนะเพลงนี้มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยรักคนเก่าของเราที่มีคนใหม่ไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ยังรู้สึกดีกับเขาอยู่ แล้วก็หวังดีกับเขาแหละ แต่ก็ไม่อยากให้เขารักคนนั้นมากกว่าเรานะคะ มาดูท่อนนี้กันนะคะ I hope you are happy ฉันก็หวังให้คุณมีความสุข I wish you all the best แล้วก็ยังคงหวังดีแล้วก็ให้มีสิ่งดีๆต่างๆ เกิดขึ้นกับคุณอยู่เสมอนะ Wish you all the best. Say you love her baby บอกเธอคนนั้นไปนะว่าคุณรักเธอนะคำว่า baby ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าทารกนะคะ เอออยู่ๆทารกมาโผล่ได้ไง baby แปลว่าที่รักค่ะ เอาไว้เรียกคนรักของเราได้นะคะ Just not like you love me แต่ว่ารักยังไงก็อย่าให้รักเหมือนที่รักฉันนะ ประมาณว่าอยากให้รักฉันในแบบที่แตกต่างกันน่ะ เออ ก็ให้รักฉันมากกว่าอยู่ในใจอะไรประมาณนี้มั้ง And think of me fondly when your hands around her แล้วก็นึกถึงฉัน นึกถึงฉันด้วยความรักเวลาที่คุณน่ะโอบกอดเธอไว้ Think of me ก็คือนึกถึงฉันนะคะ fondly ก็คือด้วยความรัก when you your hands around her เมื่อคุณโอบกอดเธอเอาไว้อืม I hope you are happy ก็ยังอยากให้คุณมีความสุขนะ but don't be happier แต่ก็อย่ามีความสุขมากกว่าตอนที่อยู่กับฉันนะ I'm selfish I know I can't let you go so find someone great but don't find no one better อาจจะเป็นเพี้ยนหน่อยนะคะ <laughs> ลองฝึกร้องดูนะคะ เพลงก็ความหมายน่าสนใจดีนะคะ เออ มันก็มีความย้อนแย้งในความรู้สึกของคนเนาะ เวลาที่เรารักใครสักคนหนึ่งแล้ว พอต่างคนต่างก็อาจจะแยกย้ายกันไปเนาะ ก็ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่ก็ยังอยากให้เขารักเรา มากกว่าหรือว่ารักเราในแบบที่แตกต่างกันไป อะไรประมาณนี้ค่ะสำหรับเพลงนี้นะคะ ชื่อเพลงว่า Happier นะคะไปหาฟังกันได้นะ จริงๆมันมีท่อนท่อนต้นต้นด้วย แต่ว่าครูหนุนไม่ได้เอามานะคะเพราะว่ามันจะยาวเกินไปแล้วนี่ก็เกือบ สิบ นาทีแล้วนะคะ อยากฟังนะคะก็ไปฟังได้ที่ Net Charlie นะคะแล้วก็ไม่รู้น้องเก๋ไก่สไลเดอร์เขาลงไว้หรือเปล่านะคะ หรือไปฟังต้นฉบับเลยก็ได้นะคะของคุณโอลิเวียนะ เพราะมากเลยนะ อยากเก่งภาษาอังกฤษนะคะ คุณหนุนมีคอร์สอยู่นะคะ ไปที่โปรไฟล์คุณหนุนตรงนั้นจะมีคำว่าสอบถาม กดตรงนั้นทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ ถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษต้องเริ่มแล้วนะ มีคอร์ส สามสิบ วันที่จะเก่งภาษาอังกฤษเน้นเรื่องการฝึกฟัง ฝึกพูด ฝึกออกเสียง แล้วก็แต่งประโยคนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ อีกคอร์สหนึ่งคือ Unlock แกะปมภาษาอังกฤษ ใครที่อยากจะเข้าใจ grammar ใช้ได้ถูกต้องนะคะ โดยเฉพาะเรื่อง tense เอ๊ะ อดีต ปัจจุบัน อนาคตมันเป็นยังไง เมื่อไหร่ใช้ do เมื่อไหร่ใช้ does เมื่อไหร่ใช้ did เมื่อไหร่ใช้ have เมื่อไหร่ใช้ will คอร์สนี้ก็จะเคลียร์ชัดๆเลยค่ะ เข้าใจและใช้ได้เป็นแน่นอนนะคะ ถ้าสนใจก็กดทักมาสอบถามสมัครเลยนะ ไว้เจอกันที่บ้านของหญิงจ้ะบาย